สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับงานเรซินอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นโยริอิจิจากค่าย Prince นะคะ โอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องน้ำตาลก่อนเลย ถือว่าเขาแพ็คมาดีใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ดีกว่า ดีกว่าตัวเซนิสึของ Hero Believe อีก เพราะว่าพอข้างในกล่องน้ำตาลเนี่ย ก็จะมีเป็นโฟมแบบนี้นะคะ ห่ออยู่ที่มุมทุกด้านเลยทำให้กล่องข้างนอกคือคมมาก นี่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้คิเมสึโนะยาอิบะนะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไร นี่ด้านข้างก็มีอักษรจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเขียนอยู่ นี่ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของโยริอิจิ จะเป็นดวงอาทิตย์นะ เพราะเขาใช้ปานตะวัน อีกข้างนึงก็จะแบบนี้ ก็ด้านบนก็จะมีโลโก้ค่ายอยู่เป็นแมวนะ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า แกะเรียบร้อยก็จะมีเขียนข้อความว่า top อยู่เนาะ top ก็คือด้านบน ฝั่งนี้น่าจะถูกต้องละ เราไปแกะข้างในกันดีกว่า เราจะมาดูข้างในพร้อมกันเลย นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะ ด้านในก็จะมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสามชิ้นเท่านั้น นี่ก็จะมีฟองน้ำห่อมาให้ด้วย เรามาดูหน่อยซิว่ามีอะไรมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานใช่ไหม นี่ก็จะเป็นดวงอาทิตย์ด้านหลัง ก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ไฟ ก็ตัวโยริ แล้วก็มือ ขอนไม้ข้างหลัง เอ้า ทำไมหัวใส่มาอย่างนี้เนี่ย เกือบหล่นเลย แล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุม ดาบ แล้วก็ผมเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันด้วยฐานนะ ฐานก็จะเป็นสัญญา เอ่อ จะมีข้อความสัญลักษณ์ของหน่วยพิฆาตอสูรอยู่ตรงนี้เนาะ พื้นก็จะเป็นหินหินหน่อย ดีเทลก็ถือว่าโอเคเนาะ ขอบก็จะเป็นขอบทองเหมือนโคคุชิโบ ด้านล่างก็จะมี run number นะ นี่ sugikuniyoriichi สเกล หนึ่งต่อหก number ที่ สี่สิบแปดทับร้อยแปดสิบแปด น่าจะเป็น ร้อยสี่ ร้อยแปดสิบแปด ทั่วโลก part ต่อมาก็จะเป็นสิ่งนี้ ซึ่งตอนแรกคิดว่าผ้าคลุมแต่คืออะไรอ่ะ คืออะไร ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าไม่ทราบจริงๆ ก็ part นี้ วางแบบนี้เลยคือแบบมันไม่แน่นเลยอะ มันไม่มี magnet ดูดด้วยนะ ไปก็จะเป็น part เอฟเฟกต์ จะเป็นแง่งๆอย่างนี้นะ มันไม่ดูด ก็ ค่อยๆเสียบแล้วกัน แน่นๆเนาะ แล้วก็จะเป็น part ดวงอาทิตย์ อลังการมาก ก็ดวงอาทิตย์นี่ก็จะมี ตรงพวกเอฟเฟกต์หมอก มาในในตัวเลยนะ ไม่ต้องประกอบเอง ก็จะมี magnet ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังติดกับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เราน่าจะต้องเอาอันนี้ออกก่อน นี่ถ้าประกอบผิดยังไงนี่ต้องขออภัยทุกคนอย่างอย่างยิ่ง เพราะว่า นี่ก็มั่วเหมือนกันนะ เพราะ ไม่มีคู่มือ อุ๊ย มันได้ว่ะทุกคนมันได้ว่ะ โอเค มันก็ไม่ได้ดูดแรงอะไรเนาะ มันเขาเน้นแบบเข้าล็อกมากกว่า ต่อไปเราก็จะอัญเชิญพระมหาเทพโยมาทีละส่วน นะ เริ่มที่เท้า ก็ค่ายนี้เขา ไม่เน้นดูด เน้นลงล็อกจริงๆ อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำ ไม่ลงล็อกแล้ว ยังไง เอายังไง ไม่น่าพูดเลยเรา เดี๋ยวก่อน ช้าก่อน เดี๋ยวก่อนนะ คือ เอิ่ม หมุดด้านนี้หายไปไหน ใช่ไหม เมื่อกี้ก็ไม่มี จะมีปัญหาอะไรไหมนี่ เน้นลงล็อกไม่เน้นดูดไปสโลแกน ส่วนต่อไปก็จะเป็นท่อนบน ส่วนตัวของ yoriichi นะ ถือว่า detail โอเคอยู่นะทุกคน detail เสื้อ ไม่แย่ไม่แย่ นะ การทำสีต่างๆ อืม แต่ก็ข้อต่อของค่ายนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกัน มันก็รับได้นะ ตำหนิสีนิดหน่อย อ่ะ งง ก็รับได้ ดูมือกันสักนิด อืม ไม่ได้แย่ ประกอบกันเลย โห โอเค ตรงนี้ก็หลวมๆหน่อย แต่ก็ มีแมกเนตอยู่นะ คือทำไมถึงหมุนได้เบอร์นั้นวะ โอเค ก็มานี่ หมุน หมุนได้ด้วย มันไม่แน่นอ่ะ ก็ แต่ก็มันไม่หลุดอยู่แล้วล่ะ
ไปพระที่ทุกคนรอคอย ชมหน้าของพระมหาเทพโยริอิจิ หรือเทพโยนะ
คนที่เก่งที่สุดในดาบพิฆาตอสูรทารา นี่ หน้าดีมาก หล่อมากอะทุกคน หล่อ งานดีเนาะ แต่ตาก็คือเขาไม่ได้เพ้นป่ะ เหมือนเป็นสติกเกอร์เลยไหม มันก็เลยแบบ ฉ่ำๆ นี่หลังหู สีผมก็สวยเนาะ ตาล เราก็จะเอาพาร์ทผม มา ประกอบเข้า นี่ โอเค โอ้โห ผมอลังการ สวย พลิ้วไหว อุ๊ย คือเนี่ย หลวมอะ ค่ายนี้หลวมทุกอย่างเลยเว้ย ไป ประกอบ โอ้ หลวมมากอะ เป็นแนวตั้งมันก็ไม่ ไม่หล่นออกมาหรอก โอ้โห สุดยอด อลังการ ดาว สิบแปด ล้านดวง เดี๋ยวจะแพนให้ดูอีกทีนึงนะ ขอประกอบกับ มือ
โอ้โห ดูเส้นเลือด สุดจัด
ใส่ผิดด้าน อืม ถูกยัง อ่ะ โอเค มือกับหัวก็คือใหญ่พอๆกันเลยอะ ดิฉันลืมใส่ ตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าผิวผ้า
A few moments later.
ก็คือใส่ดาบก่อนนะจ๊ะ
Moments later.
ดาบมันก็จะแบบไปเข้ากับตรงตัวฝักพอดีเลยเนาะ ต้องใส่แบบ ขา แล้วก็ฝักดาบ ผ้าริ้ว ริ้วผ้าสิ เออ ก็ตัว ก็มือ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์จ้ะทุกคน เอฟเฟกต์มีแค่ของชิ้นนี้เท่านั้น ต่อมาก็จะเป็น นี่เลย เป็นหน้ากากของ yoriichi นะ ใช่ไหม ใส่หน้ากากด้วยเหรอ ใช่สิ คือสีสวยเนาะ สีสวย detail ดี อันนี้ก็จะแขวนอยู่ตรง แขวนที่เอฟเฟกต์เลยเหรอ แขวนไว้ที่เอฟเฟกต์อย่างนี้ได้เลยนะ ด้านหน้าสวยกว่าเนาะ โอเค และ part สุดท้ายที่ดิฉันรอคอยนะคะ ก็คือ คลุย คลุย ผิดหวังเด้อ ผิดหวังมาก คือแบบดูออกไหมว่าเป็นคลุย ตอนแรกคิดว่าแบบคลุยหายเหรอ แล้วนี่อะไร อ้าว คลุย คือเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ข้างๆ อ่ะ ทุกคนคิดว่าเหมือนกันไหมล่ะ คลุยในตัวอย่างกับคลุยอันนี้ คือแบบ คือเชือกกับคลุยสีเดียวกันเลยอะ งาน งานไว งานด่วน งานเร่งเหรอ นะ จริงๆตรงนี้ต้องเป็นเชือกใช่ไหม มัดคล้องกับคลุย คลุยอยู่ คลุยที่โคคูชิโบทำให้ อ๋อ โอ้ my god ผิดหวังสุดๆ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร มันก็ห้อยอยู่ข้างหลังนิดนึง นะ โอเค ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเห็นชัดๆอีกทีนึง แต่ว่าเราจะเปิดไฟให้ทุกท่านดูกันก่อนนะครับผม โอเค นี่ก็คือหลังเสียบปลั๊ก ก็จะมีปลั๊ก ยู เอส บี มาให้ แล้วก็นี้นะ เดี๋ยวเราจะไปปิดไฟให้ดู ปิดไฟแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ อืม ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าที่ฐานมีไฟสักหน่อยก็คงจะสวยเนาะ เพราะมันก็จะเป็นแบบ จะได้สว่างแบบทั่วกัน แต่ตอนนี้ก็คือสว่างแค่ตรงนั้นเลยอะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน yoriichi จากค่าย Prince ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ส่วนตัว yoriichi ออกมานี่ชอบค่ายนี้ที่สุดแล้วนะ แบบหน้าตาองค์ประกอบต่างๆ เราจะพยายามหมุนให้ทุกคนดูไฟออกก่อน โอ้โห ไฟก็คือแบบเสียบมันจะเป็นหัวแบบนี้นะ เป็นแมกเนต เสียบแค่แป๊บแป๊บเดียวเอง ร้อนละ ก็ถ้าท่านไหนที่จะตั้งโชว์ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะ เพราะมันร้อนเร็วมาก อ้อ เดี๋ยวขอวัดส่วนสูงให้ก่อนดีกว่า จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะ ทุกคน สี่สิบ เซนติเมตร ถึงตรงนี้ นะ โอเค เราจะพยายามหมุนให้ทุกคนดู ก็ โอ้ นี่ เป็นค่ายที่เราคิดว่าหน้าเป๊ะที่สุดละ แล้วก็ detail ต่างๆ คือตอนแรกอะเรากรี๊ดกับ part ขลุ่ยจริงๆนะ part ขลุ่ยคือแบบ ถ้าใครอ่านมังงะก็จะรู้ แล้วก็คงรู้สึกแบบเดียวกับเรา อ่ะ ดูด้านหลังกันสักหน่อย ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวต่อกับไฟ นี่ แบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า part เนี่ยคืออะไร น่าจะแบบสวยๆ เฉยๆแหละ ก็ประมาณนี้ โยริจิ ค่าย Prince ก็ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบส่วนตัวนี่ให้สัก อืม เก้าแล้วกัน ก็รู้สึกว่ามันก็ตรงปกอยู่นะ ทุกอย่างเลย ตรงปกก็ไม่มีอะไรที่มันน่าเกลียด ตรงข้อต่อที่คอมเมนต์ไปก็เวลาวางโชว์มันก็ไม่เห็นนะ ก็เลยไม่ได้แย่อะไรมาก แต่ อืม แอบเสียดายตรง part ขลุย แต่ก็เอาเป็นว่า เก้าเต็มสิบเลย คิดว่าตรงปกมากๆนะ สีเสื้ออาจจะมีความอ่อนไปนิดนึงหรือเปล่า เพราะว่าในตัวโปรโมทจะแบบค่อนข้างที่จะแดงสว่างกว่านี้นิดนึงนะ สีผมด้วย แต่ก็คิดว่าไม่ได้แย่ คิดว่าเป็นมูทที่เหมาะกับงานนี้มากๆ เพราะถ้าแดงแจ๊ดกว่านี้ก็อาจจะแบบ แต่ส่วนตัวก็คือพอใจแล้วนะ ถ้าแดงขึ้นกว่านี้สว่างกว่านี้ก็น่าจะสวย เพราะว่าดีเทลทุกอย่างมันดีอ่ะ อืม นะ หน้าตาอะไรก็ตรงปกดี ไม่แกงกัน ก็สำหรับคลิป review โยริจิ ค่าย Prince ก็ประมาณนี้ รับ pre-order ไปตั้งแต่ โอ้โห เดือนมีนา กุมภามีนา เมื่อปีหกสี่นะ แล้วก็เพิ่งได้รับเมื่อวานนี้เอง เกือบหนึ่งปีเลยนะทุกคน รอก็ประมาณสิบเดือน ค่ายนี้ก็ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ก็พอได้รับงานมาแล้วมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชม หวังว่าทุกคนจะชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย